สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามาชมวันนี้นะครับ วันนี้เรามีต้น เครือ ประตูช่องผีนะครับนี่ครับนี่นะครับ ก็ เพื่อนในสาย ชอบไม้ แปลกๆด้วยกันนะครับ ที่ส่งมาจากจังหวัดกระบี่นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนที่ส่งมาให้ก็ตรงนี้ก็สวยงามนะครับนี่คือ สิ่งที่เราได้นะครับ ก็จะเป็นเครือไม้ที่มีช่องลอดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งของที่เขาเรียกว่าโทนสิทธิ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็คือสวยงามดีนะครับ ก็เราจะเก็บสะสมไว้แล้วก็จะทำ ขึ้นไว้บูชานะครับ นี่ก็ ขอรับมาไว้หน้าบ้านแห่งนี้นะครับ สิ่งที่ ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคดขนุนนะครับคดขนุนก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เพื่อนของเราฝากมาให้นะครับ นี่ครับนี่ นะครับ นี่คือคดขนุนนะครับ คดขนุนนะครับ ขนาดเล็กพอดีพอดีนะครับ อันนี้ก็สวยงามนะครับสวยงาม นะครับ อันนี้นี่กล้องมันไม่ซูมมากนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ ก็ดูนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ ชัดเจนสวยงามนะครับ สวยงามนะครับคดขนุนเพื่อนฝากมาให้นะครับ ก็ สำหรับท่านที่ติดตามนะครับ ก็ เดี๋ยวมีอะไรแปลกๆเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็ชมอีกทีนึงนะครับนี่นะครับนี่ นะครับนี่เป็นไม้ที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ไม่ได้มีการปรุงแต่งให้มีความสวยงามนะครับ ก็ ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็มีความแปลกนะครับ ตรงนี้ก็มีความเชื่อกันว่าจะทำให้ มีความโชคดีนะครับ เรื่อง การค้าการขายนะครับ ลูกค้าก็ไหลมาเทมานะครับ นี่นะครับโอเคนะครับ แค่นี้นะครับถ้าท่านใดสนใจก็ ติดตามเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมี มาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ